สวัสดีครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับ เราก็จะมาสร้างคำสั่ง Camera กันนะครับ ใน Revit เนี่ยอาจจะเรียกว่า Camera นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือภาพแบบ Perspective นั่นเองนะครับ วิธีการสร้างภาพ Perspective นะครับ เราจะใช้คำสั่ง Camera ที่อยู่ตรงข้างหลังบ้านนะครับ เรียกว่าคำสั่ง Camera ตัวนี้นั่นเองนะครับ วิธีการทำนะครับ ถ้าให้ง่ายเลยเนี่ยเราไปที่แปลนพื้นชั้นที่หนึ่งครับ หรือว่าแปลนชั้นที่เราต้องการจะยืนอยู่แล้วก็มองเข้าไปยังตัวอาคารของเรานะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เรามาอยู่ที่แปลนพื้นชั้นที่หนึ่งครับ เราคลิกที่หลังบ้านเลือกคำสั่ง Camera ครับ หากเราคลิกครั้งแรกเนี่ยจะมีคำสั่ง Camera ติดเมาส์ของเรามานะครับ การคลิกครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นการยืนอยู่ณตำแหน่งนั้นๆนะครับ ส่วนหลังจากนั้นเมื่อเราคลิกนะครับ เราลากเข้าไปยังพื้นที่หรือว่าตัวอาคารที่เราจะมองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการหันหน้ามองตัวอาคารของเรา พยายามลากเมาส์นะครับ ให้เลยจากตัวอาคารเข้าไปแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็คลิกวางครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ภาพ Perspective หรือว่าภาพด้วยคำสั่ง Camera ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งแรกที่เราได้เนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยไปดู View Control Bar ด้านล่างครับ เริ่มต้นนะครับจากคำสั่ง Detail Level เราเลือกเป็นไฟล์ครับ มองรายละเอียดสูงสุด หลังจากนั้นเลือกสไตล์ตามที่เราต้องการครับ อย่างตรงนี้เป็น Hidden Line เราอาจจะเปลี่ยนเป็น Shade ครับ เราอาจจะลองเปลี่ยนเป็น Consistent Color หรือว่าเราจะใช้ Realistic ก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนต่อไปครับอาจจะเปิดปิดเงานิดนึงเพื่อให้ภาพของเรามีมิติมากยิ่งขึ้นครับ หลังจากนั้นครับ เราก็จะมองเห็นว่าตัวภาพ Perspective ของเราเนี่ยมีกรอบขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวกรอบตัวนี้ครับเรียกว่าเป็น crop view นะครับ crop region อะไรต่างๆ เราก็จะใช้คำสั่งด้านล่างตัวนี้ในการควบคุมนะครับ ตรงนี้ครับถ้าเราคลิก no crop view ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เป็นแบบ perspective ตัวนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเปิดไว้จะดีกว่านะครับ ส่วนตัวนี้ครับ crop region นะครับ เราสามารถเปิดตัวนี้แล้วก็ขยายส่วนกรอบนะครับ ปรับแต่งมุมมองอะไรแบบนี้ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นได้นั่นเองนะครับ ผมก็จะปรับไว้ประมาณนี้นะครับ เน้นพื้นที่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เน้นพื้นที่ด้านขวาเยอะกว่านิดนึงนะครับ ไม่เห็นดีเทลอะไรประมาณนี้นะครับ ทิ้งท้องฟ้าไว้เยอะหน่อย โอเค ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะได้ภาพแบบ Perspective ขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นไปดูในส่วนของ Property ครับ สังเกตว่าจะมีในส่วนของ Camera อยู่ ผมจะมาปรับในส่วนของตัวนี้ครับ Eye Elevation กับ Target Elevation Eye Elevation เนี่ยก็คือความสูงของเรานะครับ ความสูงของมนุษย์ที่กำลังยืนมองนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าอิงตามความสูงของผมเนี่ย ก็อาจจะใช้สายตาอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบครับ ดังนั้นจุดเริ่มต้นของกล้องเนี่ยก็จะต่ำลงมาหน่อยนะครับ สังเกตว่าถ้าค่า eye elevation ครับ target elevation ตัวนี้ไม่เท่ากันนะครับ เส้นก็จะเฉียงนิดนึงนะครับ ดังนั้นเทคนิคของผมเนี่ยก็คือปรับทั้ง eye elevation กับ target elevation เท่ากันนั่นเองนะครับ เส้นเนี่ยก็จะตั้งขึ้นมานะครับ กลายเป็น perspective สอง จุดที่มีความสวยงามโดยการใช้เส้นตั้งแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นปรับกรอบอีกนิดนึงครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ภาพ perspective หรือว่าคำสั่ง Camera เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จใน ทรี ดี View ครับ ก็จะมี perspective ขึ้นมาเรียกว่า ทรี ดี View หนึ่ง นะครับ เราสามารถคลิกขวา rename นะครับ เปลี่ยนเป็น perspective ศูนย์หนึ่ง แบบนี้ได้นะครับ ต่อไปครับอีกส่วนหนึ่งก็คือลองสร้างภาพแบบ perspective interior ดูนะครับ เราไปที่แปลนพื้นชั้นที่หนึ่งครับ คลิกที่หลังบ้านเลือก Camera ครับ เราเริ่มยืนอยู่ตรงนี้ครับ หน้าทีวี หันมองไปทางห้องครัวนะครับ แล้วก็คลิกวางลงไป แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ ผมก็จะปรับแต่งเหมือนเดิมเลยนะครับ ปรับ Detail Level เป็น Fine นะครับ Visual Style เป็น Realistic แล้วก็เปิดแสงเงาขึ้นมานิดหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็ขยายนะครับ พื้นที่อะไรต่างๆ ให้ดูสวยงามนะครับ จัดองค์ประกอบให้ดูเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นครับ เปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนเป็น Perspective ศูนย์สอง ครับ แล้วก็เปลี่ยน Eye Elevation นะครับ ไปที่เมตรเจ็ดสิบครับ หรือว่าตามที่เราต้องการได้เลย ประมาณนี้นะครับ ตัวกรอบอาจจะปรับอีกนิดหน่อย ประมาณนี้ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาพ Interior นะครับ การยิง Perspective แบบนี้นะครับ ใช้คำสั่ง Camera ยิงเข้าไปทำให้เราได้เข้าใจนะครับ มุมมองของการเข้าอยู่อาศัยจริงๆนะครับ ตรงนี้ผมก็จะยิง Camera หรือว่ายิงตีบบ่อยๆ เพื่อ recheck นะครับว่า proportion ขององค์ประกอบต่างๆของอาคารของเราโอเคหรือเปล่านะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อเป็นตัวช่วยนะครับมากขึ้นมากกว่านะครับ เนื่องจากว่าเราทำ ทรี ดี เราทำในแปลนนะครับ เรามองไม่เห็นบางส่วนนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง Camera ตัวนี้ยิงเพื่อดูบรรยากาศอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าแล้วก็การสร้างคำสั่ง Camera ขึ้นมานะครับสำหรับหัวข้อนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในหัวข้อถัดไปกันครับ สวัสดีครับ